ไปตลาดท้ายปากคลองตลาดกันข้าวเราเมื่อ
ตอนนี้นะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงเรียนไรซิเน ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราถึงกันแล้วค่ะตลาดปากคลองนะคะก็แล้วปรากฏว่ามีแต่ของน่า eat ค่ะเราไปหาอะไรน่า eat มากินกันเถอะค่ะทุกคนเลยจ้ะ โอ้ยมีแต่อะไรน่า eat ได้เธอ อ่ะมีแค่นี้เหรอ จริงปะนี่ไปค่ะได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปกินไอศครีมค่ะ น่าสนใจมากอะทุกคนเราเราได้ข้าวโกยากิไม่แค่นั้นเองคือแบบ คือแบบว่าเรามาเร็วไปค่ะร้านมันยังไม่ค่อยเปิดก็เลยเรา ไปหาอะไรกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่ในตลาดกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนเราก็ซื้อสัวปีน่า eat มากค่ะ ทุกคนดูน่า eat มาก
หนูจะกินอะไร
กินไอติมค่ะ
ไอติม
ไอติมโคนค่ะ ได้มาแล้วค่ะไอศครีมมิงอันวอนเดอร์วอไอนี่จะไอศครีมมีเนเจอร์ น่า eat มากค่ะว้าว
เรามาลองชิมทาโกยากิที่เราซื้อมากันค่ะ
แซ่บเวอร์